Power Bank ตัวเล็กดีไซน์สวย ชาร์จเร็ว แถมยังมีสายให้ในตัวอีกต่างหาก ตัวหน้าปัดจะเป็นสีใสทำให้เราเห็นตัวเลขข้างในได้ชัดเจน มีสายคล้องให้ ตัวนี้ไม่ใช่สายคล้องธรรมดานะครับ เดี๋ยวมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคทำได้ดีไม่ได้ความจุเวอร์เกินจนตัวเครื่องหนักนะครับ แล้วก็ไม่ได้น้อยเกินจนไม่สามารถใช้งานไปได้ น้องจะเป็นสายชาร์จที่แอบมาให้แล้ว และมีถึง สอง เส้นเลย เวลาเก็บตัวสายอ่ะอย่ากระตุกแรงนะครับ เพราะว่าบางทีมันติดแล้วกระตุกแรงๆเงี้ยสายมีปัญหาอย่างนี้ได้เลยแล้วก็ค่อยๆเก็บให้มันเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็น้องก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นเนาะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Veger Official อยู่กับผมเพชรเหมือนเดิม วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตัว AlphaX เอ แอล พี สิบ สิบแปด พี ดี เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของตัวนี้กันก่อนเลย อย่างที่เห็นภายนอกนะครับ ทั้งเล็กทั้งบางนะ พกพาสะดวก ตัวหน้าปัดจะเป็นสีใสทำให้เราเห็นตัวเลขข้างในได้ชัดเจน มีสายคล้องให้ ตัวนี้ไม่ใช่สายคล้องธรรมดานะครับ เดี๋ยวมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน น้ำหนักคร่าวๆของตัวนี้จะอยู่ประมาณ สองร้อย กรัม พอๆกับมือถือที่เราใช้อยู่ทั่วไปไม่น่าจะถือลำบากอะไรนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของตัวนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ความจุจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จได้อยู่ที่ประมาณ สอง รอบชาร์จ ถ้าเกิดเป็นตระกูลแท็บเล็ตหรือ iPad พวกนี้จะไม่ได้ถึง สอง รอบเนาะ เพราะว่าค่อนข้างกินแบตกว่าตัวมือถือทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมือถือทั่วไปนะยุคปัจจุบันนี้ ตัวนี้ได้ สอง รอบชาร์จแน่นอน ในส่วนของความจุตรงนี้ถือว่าโอเคทำได้ดี ไม่ได้ความจุเวอร์เกินจนตัวเครื่องหนักนะครับ แล้วก็ไม่ได้น้อยเกินจนไม่สามารถใช้งานไปได้ ภายในหนึ่งวันเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะสบายๆต่อรอบวันนะครับ ตัวนี้ที่ให้มากับตัวเครื่องเลยเนี่ยที่ติดมาเลยเนี่ยจะมี Type C จะสามารถใช้ชาร์จไฟเข้าตัว power bank ได้ แล้วก็ยังสามารถจ่ายไฟออกเข้าอุปกรณ์ได้ด้วย แถมยังเป็นแบบ พี ดี ยี่สิบ วัตต์ สามารถเอาสาย fast charge มาต่อตรงนี้ได้เลย ในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้จะเป็นทำให้มันใสๆมาเพื่อให้เห็นหน้าจอได้ชัดเจนนะครับ เราจะแอบหน้าจอไว้ในนี้เพื่อความสวยงามนะครับ ดีไซน์ก็อย่างที่เห็นเนาะ ก็จะเห็นเครื่องในน้องนิดนึง ค่อนข้างเท่ดีนะ ตัวนี้หน้าจอก็เห็นเป็นตัวเลข แอล อี ดี แสดงผลตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เลย ไม่ใช่เป็นตัวเลขล็อกแบบว่า ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ ร้อยหนึ่งแบบนั้น ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี ชัดเจนไปเลยเหลือเท่าไหร่บอกเท่านั้นนะครับผม ไปกันต่อที่ตัวสายคล้องนะครับ ที่ผมบอกว่าที่ผมบอกว่าที่ผมบอกว่าตัวนี้มีสายคล้องให้แต่จริงๆอันนี้ไม่ใช่สายคล้องนะครับ น้องจะเป็นสายชาร์จที่แอบมาให้แล้ว และมีถึง สอง เส้นเลย เส้นแรกจะเป็นตัว Type C นะครับ และตัวนี้ให้ Type C ไปถึง สิบแปด วัตต์เลยทีเดียว ถือว่าเป็นกำลังไฟที่แรงมากๆ สาย Type C ยังไม่พอนะครับ ยังมีอีกเส้นหนึ่งติดไปให้ด้วยก็คือจะเป็นตัว Lightning นั่นเอง ตัว Lightning ก็สำหรับตัวโทรศัพท์ตระกูล iPhone เนาะ ติดมาให้เลย สอง เส้นคุณผู้ชมนี้ใช้เสร็จก็รูดเก็บให้เรียบร้อยน้องก็จะแปลงร่างกลับเป็นสายคล้องเหมือนเดิมได้นะครับ ถามว่าตัวนี้แกะแยกออกจากกันได้ไหมไม่ได้ แนะนำว่าใครที่จะเอาไปติดกระเป๋า แนะนำให้หาตัวคลิปล็อกมาล็อกตัวน้องไว้เพื่อใส่กับกระเป๋าง่ายๆแบบนี้เองหนึ่ง วิธีการใช้งานตัวนี้นะครับ เวลาชาร์จไฟเข้า power bank เนี่ยก็สามารถใช้ Type C ในการชาร์จไฟเข้าได้เลย ไม่ใช่แค่ชาร์จไฟเข้านะ ยังสามารถจ่ายไฟออกเข้าอุปกรณ์อื่นได้ด้วย จะชาร์จไฟเข้าก็เอา Type C มาเสียบนะครับ ชาร์จไฟออกก็เอา Type C to C C to Lightning มาเสียบเพื่อจ่ายไฟออกเข้าอุปกรณ์ต่างๆได้เนาะ และอย่าลืมก่อนใช้งานทุกครั้งไม่ว่าจะใช้จากสายที่มากับตัว หรือว่าใช้กับตัวรูด้านบนนี้ต้องกดเปิดเครื่องทุกครั้งถ้าเกิดจะชาร์จไฟออก ให้น้องขึ้นสัญญาณไฟแบบนี้ เป็นสัญญาณว่าน้องกำลังจ่ายไฟออก จะกดปิดก็ double click แล้วเดี๋ยวมันจะดับไปเอง หรือจริงๆปล่อยไว้ก็ได้เดี๋ยวมันก็ดับไปไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องกดปิดเนาะ เราจะมาลองชาร์จให้ดูกันนะครับว่าตัวสายที่ให้มาเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่า อย่างที่บอกไปก่อนใช้งานกดเปิดเครื่องหนึ่งทีนะครับเริ่มกันที่ตัวสาย Lightning ก่อนนะครับยังมีสัญลักษณ์เล็กๆเขียนอยู่ว่า L นะครับก็จะเป็นสาย Lightning เนาะก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยให้สุดนะครับแล้วก็เสียบอุปกรณ์ที่เราจะใช้งานได้เลย เราจะมาลองชาร์จดูนะครับเสียบชาร์จได้เลย นะไฟก็น่าจะเข้าแล้วแบบนี้นะครับง่ายๆแค่นี้แล้วเราไปลองเสียบชาร์จกันดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับ ติดไหมง่ายๆแค่นี้เองนะครับจริงๆหลายๆคนน่าจะใช้กันเป็นอยู่แล้วนะในส่วนของตัวสายชาร์จนะครับแต่ว่าแนะนำหนึ่งเวลาเก็บตัวสายอ่ะอย่ากระตุกแรงนะครับเพราะว่าบางทีมันติดแล้วกระตุกแรงๆเงี้ยสายมีปัญหาอย่างนี้ได้เลยนะครับก็ค่อยๆเก็บให้มันเรียบร้อยแบบนี้นะครับก็น้องก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นเนาะ Power Bank ตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง ผมมองว่าตัวนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย ใครที่จะเอาไปใช้น้องในการทำงาน เอาไปใช้ในการเรียนนะครับ หรือว่าเอาไปท่องเที่ยวแบบนี้อาจจะติดกระเป๋าเป้ไปแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปตัวนี้มันมีสายคล้องให้ก็หากิ๊บลงกิ๊บล็อกมาล็อกกับตัวนี้ก็จะอยู่กับเราได้ทุกที่เลย ค่อนข้างดีน้ำหนักก็เบาพกพาก็ค่อนข้างสะดวก ฟังก์ชันที่ให้มาก็ครบ บางทีเราลืมใส่ชงสายชาร์จก็มีสายชาร์จติดมาให้ด้วย และอย่างที่บอกไปสายชาร์จตรงนี้ก็ไม่ใช่สายชาร์จธรรมดา ก็เป็นกึ่งๆ fast charge เนาะ ก็ค่อนข้างดีอยากจะใช้ fast charge ตอนไหนก็ได้เลยนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดใครเริ่มสนใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสีกันว่าตัวนี้จะมีสีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยที่ถืออยู่จะเป็นสีขาวครีมนะครับ แล้วก็จะแซมด้วยสีส้มเนาะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ดีไซน์เท่ดีนะครับ ออก เก้าสิบ เก้าสิบ หน่อยเนาะ โทนสีประมาณนี้ อีกสีหนึ่งจะเป็นตัวสีฟ้านะ สว่างตาสะอาดตานะครับ ใครที่ชอบโทนสีโทนเดียวนะครับ ค่อนข้างสบายตาเนาะตัวนี้ไปกันต่อที่สีดำครับ ดุดุเท่ๆไปเลย สายเล่นเกม เกมเมอร์คิดว่าน่าจะชอบตัวนี้เพราะว่าโทนสีค่อนข้างอนาคตเลยนะครับ ค่อนข้างนำดุดุมองตามความชอบนะครับ ตามการแต่งตัวของเราว่าตัวไหนที่น่าจะแปะกับกระเป๋าเราแล้วเข้ากับเราที่สุดมองแบบนั้นก็ได้เนาะเพราะว่า power bank เนี่ยก็เป็นกึ่งๆแฟชั่นเหมือนกันนะครับและของเราทุกตัวตรงนี้นะครับผ่านมาตรฐานมอกมาแล้วเรียบร้อย ทุกตัวมีประกันให้ไปเลย หนึ่ง ปีนะครับเสียขึ้นมาแจ้งเคลมเพื่อเปลี่ยนตัวใหม่ไปได้ ไม่ต้องเอาไปซ่อมเองเสียขึ้นมาเอามาเคลมเลยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ทันที และใครที่สนใจเจ้า สาม ตัวนี้นะครับสามสีสวยๆแบบนี้เราแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วไม่ต้องกลัวของแท้มีมอกแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบเกี่ยวกับตัว gadget ดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเราใหม่ในคลิปหน้าๆ คลิปถัดไปที่กำลังจะมาถึงเนาะเราก็จะไล่รีวิวสินค้าไปเรื่อยๆแบบนี้ ผมอาจจะมีความรู้แทรกเข้าไปนิดหน่อย กดติดตามที่ช่อง VEGER Official ได้เลย วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ยังไงเจอกันใหม่เป็นรอบหน้า สวัสดีทุกท่าน บ๊ายบายครับผม